สิบ ดาราฮอลลีวูดเล่นเรื่องเดียวรวยไปทั้งชาติ <laughs> ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The List กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยครับเคยคิดไหมครับว่า คนเราจะรวยไปตลอดทั้งชีวิตเนี่ยครับจากการเล่นหนังแค่เรื่องเดียว มันมีจริงๆเหรอ ฟังดูแล้วเนี่ยครับมันเหมือนฝัน แต่วันนี้เนี่ยแอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จัก สิบ นักแสดงฮอลลีวูดที่ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลซึ่งบางคนแค่รับหนังแค่เรื่องเดียว ก็สามารถที่จะสร้างรายได้มหาศาล สามารถซื้อบ้าน ซื้อเกาะ หรือแม้แต่เลิกทำงานไปตลอดชีวิตก็ยังได้ มาดูกันเลยครับว่าจะมีใครกันนะที่โชคดี และฉลาดพอที่จะคว้าโอกาสทองนี้ไว้ได้ <laughs> อันดับที่หนึ่งแดเนียลแรดคลิฟจากแฮร์รี่พอตเตอร์ซึ่งพ่อหนุ่มแดเนียลแรดคลิฟคนนี้เนี่ยครับเริ่มเล่นหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ และได้รับบทเป็นพ่อมดหนุ่มมานานกว่า สิบ ปี ฮะ สิบ ปีแล้วเหรอเนี่ยทำไมมาเร็วจังวะ แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ แค่การเล่นภาคแรกๆเนี่ยครับก็ได้ทำให้เขาได้รวยระดับเศรษฐีเด็กไปแล้ว โดยรายได้รวมจากทั้งแฟรนไชส์เนี่ยครับก็ได้ทะลุไปมากถึง เก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยครับเขาก็มีอายุแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น เขาสามารถซื้ออพาร์ตเมนต์สุดหรูในนิวยอร์กพร้อมกับเงินเก็บที่ไม่ต้องทำงานอีกเลย ก็ยังอยู่ได้แบบสบายๆ แต่ทว่าพ่อหนุ่มแดเนียลแรดคลิฟเนี่ยครับเขาก็ยังเดินเส้นทางการแสดงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในอินดี้และละครเวที มันจึงทำให้พ่อหนุ่มแดเนียลเนี่ยครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แค่บทเดียวก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับมีอิสระในชีวิตอย่างแท้จริง อันดับที่สองแม็กคาเล่คันกินจาก Home Alone ท่านผู้ฟังจำหน้าน้องเควินจาก Home Alone ได้ไหมครับ เด็กชายที่โดนพ่อแม่ลืมไว้ที่บ้านช่วงคริสต์มาสแล้วยังต้องมาต่อกรกับหัวขโมยสุดฮาแม็กคาเล่เนี่ยครับได้รับบทนี้ตอนอายุ สิบ ขวบ แต่ต้องมากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกในชั่วข้ามคืน เขาสามารถทำรายได้ไปมากถึง สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วงต้นยุค เก้าสิบ แค่จากหนังไม่กี่เรื่อง โดยเฉพาะเรื่อง Home Alone หลังจากนั้นเขาก็เลือกที่จะหายจากวงการไปสักพักหนึ่ง เพื่อที่จะใช้เงินเก็บดำรงชีวิตแบบสบายๆ ซึ่งปัจจุบันตัวเขาเองถือได้ว่าเป็นนักแสดงเด็กที่ร่ำรวยและโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วยนะครับ อันดับที่สาม แซมเวิร์ทิงตันจากอวตารและก่อนที่จะมาเป็นจูกี้ซูรี่อวตารเนี่ยครับแซมแทบจะไม่มีใครรู้จัก และมีเงินแค่ไม่กี่ร้อยดอลลาร์ติดตัว แต่เมื่อเจมส์คาเมรอนเนี่ยครับได้เลือกเขามารับบทนำในหนังที่กลายเป็นหนังทำเงินอันดับหนึ่งของโลก ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาลซึ่งทางด้านตัวเขาเองเนี่ยครับได้ค่าตัวเบื้องต้นไม่มาก แต่ได้เปอร์เซ็นต์จากรายได้ของหนังด้วย มันจึงทำให้เขาเนี่ยครับทำเงินหลักสิบล้านดอลลาร์สหรัฐจากหนังเรื่องเดียว และได้เล่นภาคต่ออย่างต่อเนื่อง มันจึงทำให้พ่อหนุ่มโนเนมคนนี้ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีในเวลาไม่ถึงปี อันดับที่สี่ ลินดา แฮมิลตัน เทอร์มิเนเตอร์ สอง ในภาคแรกเนี่ยครับเธอเป็นแค่สาวที่ต้องปกป้อง แต่ในภาคสองเนี่ยครับเธอกลับมาแบบโหดจัดในบทซาร่าคอนเนอร์ แถมตัวเธอเองเนี่ยครับก็ยังได้ค่าตัวสูงถึง สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในยุคนั้น บวกกับรายได้อื่นๆ จากสิทธิการใช้งานของภาพตัวละคร ซึ่งภายหลังเนี่ยครับเธอก็ได้หายจากวงการไปหลายปี และได้กลับมาในภาคล่าสุด แต่ถ้าหากพูดถึงเนี่ยครับเงินจากทีสองก็เพียงพอที่จะให้เธอเนี่ยครับใช้ชีวิตแบบสบายๆได้เลยทีเดียว ก็คือแบบเออไม่ต้องมาแสดงก็ได้นะ <laughs> ใช้เงินให้หมดก่อน <laughs> อันดับที่ห้า คิราเนลีจากโจรสลัดแห่งคาริเบียน ก่อนที่จะมาเป็นอลิซาเบธสวอนเนี่ยครับคีราแทบจะไม่มีชื่อเสียงในฮอลลีวูดเลย ตั้งแต่มารับบทในหนังฟอร์มยักษ์ของดิสนีย์มันจึงทำให้เธอเนี่ยครับกลายเป็นที่รู้จักทั่วโลก โดยรายได้จากภาคแรกเนี่ยครับก็ได้ทำให้เธอเนี่ยครับร่ำรวยทันที และภาคต่อเนี่ยครับก็ยิ่งเพิ่มความมั่งคั่ง ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยครับก็ได้เปิดเผยว่าแค่เล่นหนังแค่เรื่องเดียวเนี่ยครับก็สามารถทำให้เธอเลือกว่าจะรับงานต่อหรือไม่ก็ได้ และถ้าหากเป็นแอดล่ะก็เออพอเหอะ <laughs> ไปหาใช้ชีวิตดีกว่านะ อันดับที่หกฮาริสันฟอร์ดจาก Star Wars ก่อนที่จะมาเป็นฮันโซโล ฮาริสันฟอร์ดเนี่ยครับเป็นแค่ช่างไม้หาเช้ากินค่ำในฮอลลีวูด แต่พอเขาได้มารับบทนี้ก็ได้กลายเป็นตำนานทันที โดยรายได้จาก Star Wars ภาคแรกและการกลับมาในภาคล่าสุด รวมแล้วเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาเคยได้รับค่าตัวสูงถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่ยังไม่ได้นับรวมจากเปอร์เซ็นต์รายได้หนังอีกด้วยนะครับ นับเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่ได้แจ้งเกิดจากหนังเรื่องเดียว และต่อยอดจนถึงเป็นตำนานเลย <laughs> อันดับที่เจ็ด แคเมรอน ดีเอส The Mask ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยครับได้เปิดตัวครั้งแรกในเรื่อง The Mask พร้อมกับจิมเครีและได้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ทันที ซึ่งรายได้จากหนังเรื่องเดียวบวกกับการเป็นพรีเซนเตอร์ ก็ได้ทำให้เธอเนี่ยครับรวยระดับหลายสิบล้าน และถึงแม้ว่าเธอเนี่ยครับจะมีผลงานอื่นๆที่ตามมา แต่ด้วยความปังจากหนังเรื่องเปิดตัว ก็ยังถือได้ว่าเป็นตำนานอยู่ดี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับเธอก็ได้หันหลังให้กับวงการ เพื่อใช้ชีวิตส่วนตัวอย่างมีความสุข อันดับที่แปด คริสโตเฟอร์ รีฟจากซูเปอร์แมนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บทซูเปอร์แมนมันจึงทำให้คริสโตเฟอร์ รีฟเนี่ยครับได้กลายเป็นฮีโร่แห่งยุคเขาเองเนี่ยครับได้รับค่าตัวก้อนโตในภาคแรก และได้เล่นภาคต่ออีกหลายภาค และถึงแม้ว่าชีวิตภายหลังของเขาเนี่ยครับจะประสบอุบัติเหตุ แต่รายได้จากซูเปอร์แมนเนี่ยครับก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยครับมั่นคง และเขาเนี่ยครับก็ยังตั้งมูลนิธิที่จะช่วยเหลือผู้พิการอีกด้วย ถือได้ว่าเป็นซูเปอร์แมนจริงๆ อันดับที่ เก้า เฮลี่โจเอล ออสเมน The Sixth Sense I see dead people แค่ประโยชน์เดียวก็ได้ทำให้เด็กชายคนนี้นี่ครับกลายเป็นดาวรุ่งทันที เขาได้ค่าตัวและโบนัสจากรายได้หนังที่ทำเงินแบบถล่มทลายทำให้เขาเนี่ยครับได้รวยก่อนอายุ สิบห้า ปี และถึงแม้ว่าตอนโตเนี่ยครับเขาจะไม่ดังเท่าเดิม แต่เขาก็ยังมีเงินใช้ไปอีกนานหลายสิบปี หลังจากที่เล่นหนังเรื่องเดียวเลยนะครับ อันดับที่สิบ เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์จาก The Hunger Game ก่อนที่จะมาเป็นกาตานิสเนี่ยครับเจนนิเฟอร์ก็ยังมีผลงานบ้างเล็กน้อย แต่ทว่า Hunger Game เนี่ยครับก็ดันเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริง ที่เธอเนี่ยครับได้ค่าตัวจากภาคแรกเพียง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ แต่พอมาในภาคต่อๆมาเนี่ยครับมันก็ได้พุ่งสูงถึง สิบถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อภาค ยังไม่รวมสิทธิ์จากสื่อและสปอนเซอร์ มันจึงทำให้เจนนิเฟอร์เนี่ยครับได้ขึ้นแท่นนักแสดงหญิงที่ค่าตัวแพงที่สุดในฮอลลีวูดในช่วงนั้นและทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ คนที่ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลจากการเล่นหนังแค่เรื่องเดียว ซึ่งบางคนอย่างแดเนียล แรดคลิฟหรือเจนนิเฟอร์ ลอเรนได้ใช้โอกาสนั้นเป็นบันไดต่อยอดสู่อาชีพนักแสดงระดับแถวหน้า ซึ่งบางคนอย่างแมคคาเลหรือแคเมรอนก็เลือกที่จะหยุดพักและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายด้วยเงินที่มากพอไปตลอดทั้งชีวิต แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับแม้ไม่ได้มีผลงานต่อเนื่องมากมาย แต่พวกเขาเนี่ยครับก็ยังคงอยู่ในใจแฟนหนังตลอดกาลซึ่งเราเนี่ยครับจะเห็นได้เลยครับว่าไม่ใช่แค่ฝีมือแต่จังหวะและโอกาสก็สำคัญไม่แพ้กัน ดาราทุกคนในลิสต์นี้ต่างมีจุดร่วมเดียวกัน คือกล้าเสี่ยงกล้ารับบทที่ตอนนั้นอาจจะไม่มีใครคิดว่าจะดัง แต่เมื่อมันดังขึ้นมาแล้วชีวิตก็เปลี่ยนไปตลอดกาลนั่นเอง แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ ถ้าหากโชคชะตาเนี่ยครับยื่นโอกาสทองมาให้คุณแค่ครั้งเดียวในชีวิต คุณพร้อมที่จะคว้ามันไว้หรือยัง